สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ K Expert on Air Season 3 3 3 กับ KBank Eagles เมย์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสงกรานต์ที่ผ่านมาเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าปีใหม่ไทยปีนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขออวยพรให้ชาว KBank ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ และข่าวแรกของวันนี้นั่นก็คือภารกิจสำคัญของชาว K-Expert พวกเขาจะไปทำหน้าที่เป็น K-Expert Speaker และเมย์ก็มีภาพบรรยากาศมาให้ชมเลยค่ะ ว่าจะเป็นใครและพวกเขาเหล่านั้นไปที่ไหนไปชมกันเลย
ในฐานะทีมงานของพวกเรานะครับ ทีมงานให้คำปรึกษา เรามองว่าการให้คำปรึกษาแบบตัวต่อตัวอาจจะไม่เพียงพอในการที่จะทำให้เรามีลูกค้าเพิ่มขึ้น วิธีการทำแบบนี้ง่ายที่สุดก็คือการไปให้ความรู้
ถ้าเปรียบตัวเองคิดว่าเหมือนไก่ คือไม่ได้อยากเป็นไก่นะคะ เหมือนไก่
อยากเป็นเหยี่ยวครับ ม้าครับ
สุนัขค่ะ จระเข้ ปกติเป็นคนไม่รักสัตว์ ไม่รักสัตว์เลย ไม่ชอบ ไม่ชอบสัตว์
ที่ได้มาอบรมวันนี้ก็ทำให้กล้าพูดมากขึ้นนะคะ
ทุกๆ ครั้งที่เราออกไปพูด เราก็จะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นด้วย
ก็ขอบคุณ K-Expert นะฮะที่ให้ช่วยเหลือประเทศชาติเรา
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ K-Expert Speaker ที่จังหวัดนครราชสีมา นครสวรรค์ ส่วนคราวหน้าเขาจะไป Speaker กันที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ คุณผู้ชมมีฝันไหมคะ แล้วฝันของคุณคืออะไร แล้วเชื่อหรือไม่ว่าทุกความฝันจะเป็นจริงได้หรือไม่ ต้องติดตามชมกันที่ The Expert ปลุกฝัน 2
ความฝันที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร ร่วมติดตามและเป็นกำลังใจกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของเธอได้ใน The Expert ปลุกฝัน 2 ศุกร์ที่ 18 เมษายน เวลา 3 ทุ่ม 10 นาที
ได้รางวัลง่ายๆกับแคมเปญ K-Expert ปลุกฝันเป็นจริง เพียงแค่แนะนำตัวกับลูกค้าว่าคุณเป็น K-Expert แล้วแจกโปสการ์ดให้ลูกค้ากรอก พร้อมให้คำแนะนำตามผลจากโปรแกรม K-Expert ปลุกฝันเป็นจริง และนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม หลังจากนั้นลงทะเบียนชื่อลูกค้าในโปรแกรม พร้อมแจ้งสิทธิพิเศษ ปิดท้ายด้วยการมอบของที่ระลึก และเอกสารที่เกี่ยวข้อง 100 สาขาแรกที่สามารถรวบรวมได้ 500 ความฝัน รับไปเลยเงินรางวัล 2,500 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมเท่านั้น
คนที่ขี้สงสัย คนที่มีคำถามในใจ อยากรู้อยากถามอะไร เรามีคำตอบให้ และกูรูพวกเขารออยู่แล้ว ไปชมกันเลย
เธอ
อะไรเธอฉันยุ่งอยู่
คุยกับฉันหน่อย
ฉันไม่ว่างจ้ะฉันกำลังทำตัวขยันเธอเข้าใจไหม
ทำอะไร
ศึกษาหาข้อมูลสิจ๊ะ
ทำไมจ๊ะ
ฉันจะไปเป็น K Expert
เอ้ยทำได้หรอ มีความสามารถ
ทำได้สิ แน่นอนฉันก็เลยหาข้อมูลอยู่
แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าเป็น K Expert มันได้อะไร
ได้เยอะมากเขาบอก
อะไรล่ะ
เออ อะไรเหรอ
อืม
นั่นสิได้อะไรบ้างเหรอ
โอ้ยูเลกาดูดีอยากจะรู้สิครับว่าแล้วใครล่ะที่มีสิทธิ์ที่จะเป็น K-Expert ได้ วันนี้ผมตอบชัดๆเลยนะครับ คนที่จะมีสิทธิ์เป็น K-Expert ได้ก็คือต้องมี license ประกันชีวิตกองทุน หรือวินาศภัย อย่างน้อย 2 ใน 3 license คุณจะได้รับการคัดเลือกมาเรียนหลักสูตร K-Expert อย่างแน่นอนครับ แล้วถามว่าคุณมาเรียนแล้วคุณจะได้อะไรจากการเป็น K-Expert ผมค้นพบแล้วนั่นก็คือทุกคนที่มาเรียนคุณได้รับคะแนนขาย 20,000 คะแนนแน่นอนสำหรับคนที่เรียนและสอบผ่านครับ คุณจะได้รับเกียรติมาร่วมงาน Shining K-Expert ซึ่งเป็นงานที่จะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจ กับการที่คุณได้เป็น K-Expert คุณจะได้รับเครื่องแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดเนคไทสำหรับผู้ชาย และผ้าพันคอสำหรับผู้หญิง รวมถึง symbolic ที่คุณจะไปตั้งที่โต๊ะทำงาน นอกจากนั้นยังไม่พอครับ คุณจะได้รับการคัดเลือกเข้ามาเรียนในหลักสูตร K-Expert Speaker 2. คุณวุฒิทางวิชาชีพ นักวางแผนทางการเงินหรือ AFPT และสุดท้ายสำหรับคนที่คุณไม่มี license นะครับ คุณจะได้รับเลือกเข้าเรียนหลักสูตร license ก่อนใครแน่นอน และความลับครับที่ห้ามบอกใครเด็ดขาดเลยสำหรับคนที่ครบเงื่อนไขการเป็น K-Expert ทุกอย่าง คุณจะได้เงินเดือนขึ้นครับ ดูดีคงหายสงสัยแล้วสิครับว่าใครที่มีสิทธิ์จะเป็น K-Expert และจะได้อะไรจากการเป็น K-Expert บ้าง อาจารย์ไปแล้วนะครับ
เป็นไงล่ะจบปะได้เยอะเลยนะเธอสนใจไหมสนใจต้องไปเข้าแคมป์จ้ะอันนี้เลยศึกษาอ่านไปเลยไปเลยเธอมันต้องศึกษาเยอะๆ
อ่านได้
สวัสดีครับ เค้กเปิดโอครับ เดี๋ยวนี้เราจะตามมาชมกันว่าเราทำอะไรกันบ้างครับนะครับ ข้างในแล้วใช่ไหม
พี่นิพนธ์เหรอคะพี่นิพนธ์กำลังทำหล่ออยู่นะคะเตรียมต้อนรับลูกค้า
อย่างที่บอกช่วงเช้าจะเงียบเพราะมันไม่ค่อยมีลูกค้าน้องๆบางคนนั่งโต๊ะก็จะเงียบแต่เดี๋ยวพอสักสายๆหน่อยจะมาเยอะนี่ดีนะมากลางเดือนถ้าเป็นช่วงสัก20 21เต็มไปหมดอะตรงเนี้ย
และเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหนึ่งในเทคนิคที่ K-Expert O ใช้ในการทำงานขายให้ประสบความสำเร็จนั้นคืออะไร
ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายผมใช้มา2 lead แล้วจะเป็น lead ฝากประจำครบแล้วก็ lead ยกระดับแต่เดี๋ยวช่วงเย็นจะมาดู lead กองทุนครบ lead กองทุนครบก็จะมาดูว่าลูกค้ากองทุนครบไปแล้วเนี่ยมาถอนไปหรือยังถ้ายังไม่ได้มาถอนแสดงว่าอาจจะไม่มีเจ้าภาพดูแลเราก็โทรไปตาม ยกตัวอย่างเดี๋ยวลองคุยกับรายนี้ดูสวัสดีครับเรียนสายคุณกัญจนาครับ คุณกัญจนาผมนิพนธ์โทรจากกสิกรสำนักพหลโยธินนะครับเรียนแจ้งนิดนึงครับตอนนี้มันมีโครงการยกระดับลูกค้าขึ้นมาเพื่อเป็นกลุ่มลูกค้าวิสลอมครับไม่ทราบคุณกาญจนาสนใจที่จะฟังรายละเอียดโครงการที่สาขาไหมครับ โอเคได้ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่ สวัสดีครับครับผมไม่มีลูกค้าบางคนก็จะเครียด หรือลูกค้าเยอะบางคนก็จะเครียดมันต้องมองให้วิกฤตเป็นโอกาส บ่ายโมงแล้วไปกินข้าวกัน โอเคครับเราก็กินกันใกล้ๆนี่แหละเพราะจะได้รีบกลับมาหาลูกค้า ไปร้านข้างนอกอะยาว ชั่วโมงนี้คนเยอะ
K-Expert O ก็เลือกที่จะทานอาหารของห้องอาหารธนาคาร แหมอยู่ง่ายทานง่ายแถมยังใส่ใจคำนึงถึงลูกค้าอีกซะด้วย
เอานี่ดีกว่า ผัดซีอิ๊ว เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันข้างในนะครับ บ่ายโมง 45เจอกัน ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ลูกค้าค่อนข้างน้อยก็เดี๋ยวจะคอยเดินช่วยดูน้องๆครับถ้าน้อยมากๆก็จะไปโทรศัพท์บ้านทำรายการอะไรครับ มาพบพี่สุพี่ครับสักครู่นะ ครับผม <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้ ฮะ
ก็เรื่อยๆพี่โอเปิดบัญชีได้ SME
ได้เอ็มดีมาใบ
2 ใบ
นี่กำลังนั่งคลิกแบบประกันอยู่เลย นะครับเฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรมันเงียบจริงๆเนาะ เหลือเชื่อนะว่าไม่มีลูกค้านั่งรอคิวเลยอะ เฮ้ยเราเตรียมกับลูกค้ากันบ้างเนี่ย ไม่ได้เตรียมนะ อันนี้ผู้จัดการสาขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเห็นบอกนัดมาคุณเจริญพงศ์
นี่ พี่เจริญพงษ์
ครับครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
มีอะไรครบเหรอคะ
มีกองทุนครบ
เชิญ
คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่เป็นตัวใหม่ให้พี่เจริญพงษ์ดูก่อนนะครับชอบหรือไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับแต่มันเอเวอเรสประมาณ 3.5%
มาซื้อกองทุน KTA ใช่ไหม KTA
KGA แล้วก็ตราสารหนี้1 ปี
ตราสารหนี้1 ปีที่จริงก็ใช้กสิกรมาตลอด
<laughs>
30 กว่าปีมาแล้วเป็นลูกค้าของที่นี่มานาน
ในเรื่องของ Benefit บัตรก่อนแล้วกันนะขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับ
ด้วยเทคนิคการ lead ลูกค้าของ K-Expert O จึงทำให้พิชิตใจลูกค้าได้อย่างสำเร็จ
ที่เราไปลงทุน ได้ถ้างั้นพี่ลง 3.1 ไปก่อนถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้เลือกโครงการเก็บออมกับเรานะครับเพราะว่า Benefit ได้ค่อนข้างเยอะ นะครับฝากไปดูนะ ครับเดี๋ยวลง 3.1 ให้กับพี่เขา ทางพี่แจ็คสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้มาช่วยในเรื่องของคัสเซตเนื่องจากว่าคะแนนสาขารอบที่ผ่านมาของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่การขายดีแต่ว่าถ้าคะแนนบริการไม่ดีเราก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถึงต้องมีวิทยากรก็จะมีพี่แจ็คนะครับจากสำนักงานใหญ่มานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเขากันนะครับ
ก็ เรื่องแรกนะครับก็คือว่าที่อยากจะมาบอกภาพรวมก่อนก็คือว่า ช่วง ตั้งแต่ survey ครั้งแรกเนี่ย ปรากฏว่าภาพรวมธนาคารไม่ได้สูงขึ้น
ประกันตกลงที่หนึ่งป่ะ
ที่หนึ่งครับพี่
ที่หนึ่งเหรอโอ้เก่งว่ะ
<laughs> ครับผม
แต่อย่าลืมบริการด้วยนะเว้ย
ได้ครับพี่เต็มที่ครับ
เดี๋ยวข้าพเจ้าซวยไปด้วย
ได้ครับพี่เต็มที่ครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับพี่
นะโชคดีโชคดี
เนื้องานวันนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการนำ CAMP Model มาใช้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าที่เป็นลูกค้าขาจรถ้าลูกค้าประจำถ้าดูจากในสคริปต์ก็จะเป็นในเรื่องของลูกค้าที่มาซื้อกองทุน KGA ส่วนลูกค้าขาจรก็ดู ผมก็จะดูแลน้องๆทั้งหมด8เคาน์เตอร์อย่างวันนี้ก็มีการใช้ CAMP Model นะครับไปอยู่ประมาณสัก 2-3 ท่านที่เราเข้าไปช่วยน้องๆที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการหาลูกค้าเป้าหมายจากการที่เราทำแบบนี้มาเนี่ยนะครับมันทำให้เราขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะของสำนักงานเขตก็เพิ่งจะรายงานมาเมื่อเย็นเป้าหมายในชีวิตของผมสักครั้งหนึ่งแล้วขอขึ้นที่หนึ่งของประเทศเราทำให้เต็มที่อ่ะสุดท้ายศักยภาพของเรามันได้แค่ไหนมันก็คือสะท้อนผลการทำงานของมันและสะท้อนความตั้งใจของเราออกมา ก็หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จนะครับ ร่วมกัน กลับแล้วครับ เดี๋ยวไปเอารถก่อนนะครับ โชคดีทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักพหลโยธิน ได้รับเกียรติจากวิทยากรท่านใดมาแชร์ความรู้เรื่อง Customer Satisfaction 1. พี่ต้นศาสตรามังกรอัศวกุล 2. พี่แจ็ควิศวกรปัญญารชุน และของรางวัลประจำสัปดาห์นี้ก็คือไดอารี่สุดเก๋จำนวน 10 รางวัล อย่ารอช้ารีบส่งกันเข้ามาที่ ds_kback@kasikornbank.com และ Facebook KBank KBank และติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง Facebook KBank KBank สัปดาห์หน้าไปดูกันว่า K-Expert สุภกวินจะมีวิธีพิชิตเป้าหมายได้อย่างไร
พี่วินไปกสิกรบางเขนตรงนี้ตรงนี้ วันนี้คุณอาจจะยังไม่ฉายแววว่าคุณเป็น K Expert หรือไม่ แต่สักวันหนึ่งคุณจะเป็นดาวดวงใหม่ที่ประดับองค์กรสีเขียวของเราอย่างภาคภูมิใจ